จุดอ่อนสามีที่ภรรยาต้องรู้เพื่อป้องกันการนอกใจที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ คุณรู้ไหมคะ การที่เราจะป้องกันการนอกกายนอกใจจริงๆสามารถทำได้ค่ะ แต่จะไม่ใช่เรื่องอย่างที่เราเข้าใจกันแบบเรื่องทั่วไป เช่น การที่เรามีลูกจะเป็นโซ่ทองคล้องใจ จะทำให้สามีรักเราไปตลอด จะป้องกันการนอกกายนอกใจ จะทำให้ความรักของเรามั่นคงขึ้น ซึ่งสิ่งนั้นนะคะ จะไม่ใช่อย่างที่เราเข้าใจกันมาตลอดค่ะ เพราะแท้จริงแล้วสิ่งมัดใจของชีวิตคู่ นั่นก็คือความเป็นสามีภรรยายังคงอยู่เป็น number one อันดับหนึ่งมากกว่าสิ่งอื่นใดค่ะ เพราะสิ่งนี้แหละค่ะที่จะทำให้ความรักมั่นคงอย่างแท้จริง ไม่ใช่เรื่องของปัจจัยภายนอก ลูกทะเบียนสมรสระยะเวลาอยู่กินมานานๆ เหตุการณ์ที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขสิ่งนั้นไม่ได้ป้องกันการนอกกายนอกใจแต่อย่างใด จุดอ่อนของสามีข้อที่หนึ่งค่ะ นั่นก็คือความเป็น high feminine จะเป็นสิ่งที่เยียวยาทุกอย่าง เพราะตรงนี้แหละค่ะ มันคือจุดแข็งของผู้หญิง และเป็นสิ่งที่เพศชายต้องการเป็นอย่างมากค่ะ เพราะสิ่งนี้จะไปชดเชยและเยียวยาความทุกข์ใจ ความไม่สบายใจหรือความประหม่าสิ่งนี้จะเป็นการกระตุ้นให้สภาวะจิตใจของสามีเรา ไม่ว่าจะไปเจอปัญหามาจากไหน จะรู้สึกแข็งแกร่ง จะรู้สึกได้รับการเยียวยา ได้รับการกระตุ้นฮอร์โมนความรักอยู่สม่ำเสมอค่ะ และสิ่งนี้ค่ะมันคือการ protect ตัวเราป้องกันที่สามีจะไปรับสิ่งนี้จากผู้หญิงนอกบ้านที่ไม่ใช่เรา ซึ่งการสร้างความเป็น high feminine ของตัวเราสามารถสร้างได้สามแบบค่ะ นั่นก็คือทางวาจา ทางภาษากาย และบริบทจุดยืนของตัวเราเนี่ยแหละค่ะ ที่จะทำให้สามีค่ะรู้สึกว่าตัวเราค่ะคือที่สุดแล้วในสายตาของเขา จุดอ่อนของสามีข้อที่สองค่ะ เติมเต็มส่วนที่ขาดหาย นั่นก็คือการปิดปมช่องว่างในใจ ช่องว่างที่เขาขาดหายมาตั้งแต่วัยเด็กค่ะ เพราะสิ่งนี้ค่ะจะเป็นการปิดช่องว่างที่ทำให้เขาอยากไปโหยหา พื้นที่นอกบ้าน พื้นที่รับฟัง พื้นที่ปลอดภัย พื้นที่สบายอกสบายใจ แต่ถ้าคุณไม่มีค่ะ นั่นแหละค่ะ มันคือช่องว่างที่ทำให้มือที่สามหรือผู้หญิงนอกบ้าน เข้ามาตอบสนองสามีคุณแบบง่ายๆ สบายๆค่ะ จุดอ่อนของสามีข้อที่สามนั่นคือการกระตุ้นอีโก้ค่ะ ซึ่งตรงนี้แท้ที่จริงคือสิ่งมัดใจขั้นสูง เป็นสิ่งที่ผู้หญิงหลายคนไม่ให้ความสำคัญค่ะแต่กลับไปให้ความสำคัญในสิ่งที่ไม่ได้ส่งเสริมให้ชีวิตคู่มั่นคง เพราะการกระตุ้นอีโก้เนี่ยค่ะ มันจะเป็นแรงผลักส่งเป็นแรงขับทางเพศที่ทำให้เขาอยากจะใช้สัญชาตญาณนักไล่ล่า สัญชาตญาณนักรบ สัญชาตญาณทางเพศชาย ให้เขารู้สึกได้รับความภาคภูมิใจ และทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นที่จะต้องไปอยู่นอกบ้านนานๆ หรือว่าไปเห็นคนอื่นสำคัญกว่าภรรยาในบ้านค่ะ ซึ่งสามประการนี้ค่ะจะทำให้สามีเกิดความอยากที่จะรักแล้วก็หลงคุณมากขึ้นค่ะ ไม่ใช่ว่ายิ่งอยู่กินด้วยกันนานๆ แล้วก็ยิ่งเกิดความเบื่อหน่าย ยิ่งเกิดความเฉา ยิ่งหมดเสน่หาในตัวคุณลงไปค่ะ สิ่งนี้จะทำให้สามีของคุณเขาอยากที่จะทำเพื่อคุณ อยากที่จะอยู่ใกล้เรา เพราะตัวเราสามารถที่จะไป support ทางจิตใจ และเป็นพื้นที่สบายใจของเขาที่แท้จริง และสิ่งนี้คุณสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเอง เป็นผู้หญิงที่ผู้ชายจะขาดไม่ได้ค่ะ แล้วเหมือนขาดใจ เป็นภรรยาที่เลอค่าหายากที่เขาทั้งรักทั้งหลงอยู่กินด้วยกันนานๆ ก็จะยิ่งรู้สึกดีกับคุณมากขึ้น ซึ่งครูอ้อมีสอนเจาะลงลึกไว้ในคลาสปรับตัวเองเป็นผู้หญิงเลอค่า ซึ่งในคลาสนั้นจะสอนในเรื่องของการสร้างสิ่งมัดใจที่แท้จริง ทั้งทางภาษากายและบริบท และเทคนิคการปิดปมช่องว่างในใจของผู้ชาย ซึ่งผู้ชายจะมีปมหลักๆทั้งหมด สิบ อย่าง ที่ถ้าเกิดคุณสามารถปิดปมให้กับเขาได้ คุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่เขาขาดไม่ได้ทำให้ตัวคุณนะคะสามารถใช้คำพูดจิตวิทยาอะไรก็ได้ ก็จะทำให้เขาคล้อยตามเชื่อใจคุณและหลงรักคุณมากขึ้น ซึ่งเทคนิคอันนี้นะคะครูมีสอนเจาะลงลึกค่ะไว้ในคลาส สามสิบ วาจาเสน่ห์ร้ายผู้ชายหลงไม่รู้ตัวค่ะ ซึ่งการจะทำให้ตัวเราเป็นคนที่มีวาจาที่มีเสน่ห์สามารถสั่งคำพูดรัก สั่งหลงกับผู้ชายได้ จะต้องเป็นผู้หญิงที่สามารถปิดปมผู้ชายให้ได้ก่อนครูอ้อขอเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงทุกคนเป็นผู้หญิงเลอค่าไปด้วยกันค่ะ